และเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจึงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของคนไทย ประเทศไทยรวมละเลือชาติไทย เป็นประชารัฐ ป่าไผ่ของไทยกว้างส่วน อยู่ลำลงธงไว้ลายทั้งมวล หน่วยได้ร่วมไม้ และสมัครที่ไทยเรียบสงบ แต่โลกไว้ขา เอกราชจักดึงให้ให้กว่าที สลาเรือธงยามวิชาพดี พระเราจะเพจไทยควีในชัยทโย